สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่านะครับผมช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับมื้อนี้เฮายังบ่ทันได้ไปไสนะครับ คลิปที่3นี่เป็นคลิปปิดท้ายนะครับ ยังอยู่ที่ตลาดนัดบ้านกุดหว้านะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมื้อนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่1นะครับกันยายน2565นะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับคลิปที่3นี่ กสิพาพี่น้องอัปเดตราคาคือเก่านะครับทายพี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะครับงัวแต่ละโตแต่ละของแต่ละนายห้อยนะครับเอาหวัดดีครับพี่ พี่ได้มาหลายปานใดพี่มื้อนี้ได้มาจากโต
มาสามตัวขายตัวหนึงครับ
ขายไปตัวหนึงเลยแมันบ่เหลือแม่ลูกเนาะ
เอาแม่ลูกครับแม่ไง
อ๋อแม่ลูกกับแม่ใหญ่เอามาเบิ่งแม่ลูกตัวนี้ก่อนนะครับผมคลิปที่3นี่คลิปปิดท้ายนะครับผมแม่ลูกตัวนี้ออกสไตล์ไทยกลางนะพี่เนาะโดยประมาณนี่นะครับไทยกลางนะครับนี่ แต่ว่ามันเป็นไทยกลางตัวใหญ่เติบนะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ130บวกอยู่ดอกนะครับ นี่เพิ่นมากับลูกเพิ่นได้แม่มันนี่ได้ลูกมาจากโตแล้วครับพี่ ลูกแรกแม่นบ่นี่นะครับพี่น้อง เพิ่นมากับลูกเพิ่นนี่
ลูกกับลูกแม่
ลูกตัวแม่บ่
สีแดงเข้ม
อ้าวลูกตัวแม่สีน้ำตาลแดงนะครับนี่นอนแล้ว
ว่า
เอาอะไรลูกจังหน่อย เอา ลูกก็ติดโบสอย่างดีนะครับนี่แม่มันไทยกลางนี่นะครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อแม่มัน นี่ลูกนะครับเครื่องโบสครบคือกันนะครับนี่สีน้ำตาลแดงนะครับ ตัวแม่นะครับ จักเดือนละพี่ จักเดือนละลูกมันนี่
5 เดือนครับ
ลูกมันประมาณ5 เดือนนะครับผมเปิดจักบาทครับผมคมนี่
42ครับ
เปิดราคา42นะครับสำหรับคมนี่เด้อลูกมันสิไปกับไอติมแล้วคุณ สินำรถไอติมไปแล้ว <laughs> นี่เนี่ยพี่น้องลูกมัน ย่างนำรถไอติมเขาเสืออยู่นะครับ42,000บ่42,000 บาทนะครับลูกมันสวยนะครับพี่น้องนี่ หน้าด่างจังน้อยนะครับนี่เด้อนะครับ ผู้ใดหาอยู่ผู้ใดสนใจนะครับ42,000 บาท คมนี่ อ่ะอีกตัวหนึงบ่พี่ ก็เบิ่งอีกตัวหนึงของเพิ่นเด้อตัวนี้เป็นงัวท้องว่างบ่
ครับท้องว่าง
ตัวนี้เป็นงัวสไตล์ใหญ่ๆนะครับนี่หูกระทบตัวใหญ่ๆสูงๆนะครับผม ส่วนสูงนี่อยู่ที่ประมาณ150บวกนะครับผมได้ลูกมาจากตัวแล้วพี่
ลูกสองครับ
ได้ลูกสองนะครับตำหนิส่วนอื่นมีบ่พี่ ตำหนิส่วนอื่นบ่มีหยังนะครับผมแข้งขาทุกอย่างบ่มีทกมีถอน สวงสุดสวงส้มรับประกันให้เบิดนะครับ นี่นะครับพี่น้องผู้ใดหางัวทองว่างอยู่ตัวใหญ่ๆนี่ท้ายเบิ่งนมเลยนะครับ
ลูกก็ซ้ำนี่แหละ
ลูกแยกไปแล้วตัวซ้ำนี่แมันบ่นี่ลูกมันโตที่เพิ่นแยกไปนี่ตัวประมาณซ้ำนี่นะครับ เอาคมนี่พี่เปิดไลฟ์ไปไหนพี่ไอ้ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้39
39เอาพี่น้องเพิ่นเปิดราคาเด้อแม่ใหญ่ๆตัวนี้เพิ่นเปิดราคา39,000 บาทต่อรองได้นะครับผม เอาทายทั้งหลังมาในเบื้องน้ำนะครับ
FC ได้นี่ FC ได้นี่
ครับขอบคุณครับผมนี่สวัสดีครับสวัสดีครับนี่มีแต่ FC
นัดเลย
ขอบคุณหลายๆครับพี่ ฝากน้ำในเด้อ FC เพิ่นมาเพิ่นกระทักขอบคุณหลายๆนะครับผม เอาไทยเบิ่งนะครับ39นะครับพี่น้องงัวแม่ใหญ่ตัวนี้ท้องว่างนะครับ 39,000 บาท
เก้าขายกัน60,000 70,000เนี่ย
แม่นบ่แต่ว่าซุมือมันถือลงเนาะนะครับว่ากันไปตามถือนะครับผม เอาผู้ใดสนใจงัว2ตัวนะครับ บ่แม่นงัวโคมหนึ่งกับอีกโตใหญ่นี่โทรเข้ามาเบอร์ใดครับผม
ไอ้087ครับ
087
120
120
5585
5585พี่หยังครับพี่
นายโบครับ
นายห้อยโบเนาะมาจากไสครับผม
น้ำมุนครับ
นายห้อยโบหน้ามนเอาผู้ใดสนใจนะครับพี่น้องโทรมาหาพี่โบหน้ามนได้นะครับนี่ โคมนี่แล้วก็อีกงัวตัวใหญ่ๆนะครับอีกตัวหนึ่งทั้งพี่นะครับพี่น้องนี่ นะครับ ผู้ใดหาอยู่เด้อโค้งสร้างใหญ่ๆโทรมา 39,000นะครับผมต่อรองกันได้อีกต่างหากนะครับเพิ่นขายลูกมันไปแล้ว ได้กำไรหลายหลายแล้วเนาะในลูกมันก็เลยลดลงแม่มันเนาะนะครับ อ่ะโอเคไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม
ได้แล้ว
<laughs> เอาพ่อหวัดดีครับพ่อมีเบอร์โทรบ่พ่อ โอ้ยเสียดายเลยนี่ได้ห้อยใหญ่อายุเท่าไหร่แล้วพ่อ
94
94พ่อยังขายงัวสบายสบายอยู่เลยเนาะอายุ94เอาเบิ่งในห้อยใหญ่อีหลีนะครับนี่อายุ94ปีนะครับ เป็นตาสนับสนุนนะพ่อเราแข็งแรงนะครับผมนี่
ล้นมาล่ำ
พ่อมาจากไสพ่อ
วัดคำหนาม
จังหวัดใด
จังหวัดยโส
ยโสธร
ครับกุชุ่ม
โอ้กุดชุ่มเป็นบ่มาจากกุดชุ่มตัวนี้มาผู้ใดพามา
พ่อกา
มากับลูกบ่
มากับพ่อกา
มากับพ่อกานะครับเอ้านายห้อยใหญ่เฮามาจากกุดชุ่มเด้ออายุนี่เกือบ100 ปีนะครับพี่น้องนี่ยังเฮ็ดอาชีพนี่ พ่อเฮ็ดมาโดนแล้วบ่ เฮ็ดมาโดนไป
แต่ผมก็ตัวละ50 บาท
ตั้งแต่งวดตัวละ50 บาทพุ่น <laughs> ต้องถามพ่อเพิ่นเด้อพ่อเพิ่นมีประสบการณ์หลาย94 ปีเอาตัวนี้พ่อขายจักบาทนี่ 12,000พ่อเอาแพะมาขายเหรองัวมาขายนี่
เอาแม่เอาหัว
งัวแม่นบ่ <laughs> เว้าเล่นเด้อครับพ่อเพิ่นเด้อครับนี่
หัว
พ่ออายุ92แล้วยังเว้าแบบสบายๆนะครับยังแข็งแรงอยู่ ตัวนี้จักบาทกับพ่อ
12,000
12,000เอ้าราคานี่พี่น้องราคา12,000นะครับงัวพ่อเพิ่นเด้อนายห้อยใหญ่92 94 ปีเพิ่นขายราคา 12,000 บาทนะครับตัวนี้ก็ บามันคือกันบ่พ่อ นะครับบามันคือกันนะครับผม
เอาว่างเลยพ่อสวัสดีครับ
<laughs> เอ้านี่ท้ายพ่อเพิ่นเบิ่งซื้อดอกให้ไล่นะครับผมพ่อเพิ่นบ่มีเบอร์โทรนะครับผม
เจ้าบาทพ่อ
อ่ะ ให้ไล่นะครับคุยกับพ่อเพิ่นอาวุโสนะครับ94 ปียังเป็นนายห้อยได้สบายๆอย่าอายเพิ่นเด้อเฮานะครับผมก็มาเป็นนายห้อยนำเพิ่นคือกันละลองเบิ่งนะครับผม เอาไปเบิ่งต่อตัวต่อไปนะครับผม เอาทั้งพี่มีตัวทายบ่ครับหวัดดีครับหวัดดีครับมีตัวมาทายในบ่มื้อนี้ขายเบิดแล้วแม่นบ่ นะครับเพิ่นขายเบิดแล้ว
ไป
เอาของนายห้อยบอยเสียบอยตัวไหนตัวไหน
เนี่ยแม่ลูกลูกแม่นี่ครับ
เอามาเบิ่งของเพิ่นเด้อตัวนี้ แม่ลูกลูกแม่เพิ่นว่านะครับแม่มันออกสีเหลืองนะครับผมแต่ว่าลูกมันออกสีน้ำตาลแดงนะครับ
มันให้ลูกงามอยู่
ให้ลูกงามเนาะหูกระทบสวยๆเลยนะครับตัวนี้โค้มตัวมาบ่ลูกมันหรือจังได
ผสมหลอดนี่แหละ
ลูกของตัวใดนี่ครับ
จักเดือน
ซื้อต่อมาคือกันแม่นบ่
แม่น
เอาตัวนี้เพิ่นว่าผสมหลอดนี่แหละแต่ว่าลูกมันงามนะครับสีน้ำตาลแดงเข้มเลยนะครับนี่เบิ่งพี่น้องหน้าตาประมาณจักเดือนลูกมันนี่5-6 เดือนโดยประมาณนะครับโดยประมาณ5-6 เดือน นี่นะพี่น้องเบิ่งแม่มันนี่แม่มันก็ขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยนะครับผม นะครับลูกมันหีดนมนะครับแม่ม่านเอ้ยแม่ลูกอ่อนนะครับผมส่วนสูงของแม่มันอยู่ที่ประมาณ140บวกนะครับ เปิดจักบาทครับคมนี่
57ครับ
57,000 บาทนะครับพี่น้อง อ่ะหมอลำเพิ่นสิมาแล้วฝ้าวทายนะครับผม นี่ หมอลำสิมาแล้วได้ฝ้าวทายจักหน่อย <laughs> ครับมาเบิ่งนี่เด้อนี่ทั้งหลังมันลูกมันตัวแม่นี่นะครับสีน้ำตาลแดงเข้มนะครับเพิ่นเปิดราคาไว้แล้วแข้งขาเพิ่นรับประกันนะครับผม อึบอึบ อ้าว เสียบอยเปิดเท่าไหร่ก่อนตัวนี้โคมนี่57,000 บาทนะครับสำหรับโคมนี่เด้อลูกมันงามพี่น้องลูกมันงามนะครับลูกมันงามแห้งนะครับผู้ใดหาอยู่ผู้ใดสนใจ โทรมาหาเพิ่นนี่เพิ่นกำลังนับเงินจุดๆอยู่เบอร์ใดครับผม
082ครับ
082
540
540
5267
5267 นะครับเสียบอยเด้อนะครับเอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามานะครับโคมนี่ซื้อไปเอาลูกมันพี่น้องลูกมันงามนะครับผม
บอยครับ นั่นอีกโคมหนึ่งถ้าคุณได้เด้อแม่ลูกผูยังไงน่ะ
โอเคเดี๋ยวไปหา หวัดดีครับพี่หวัดดีครับผม เอามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องนี่ นะครับตัวนี้ลูกมันก็งามคือกันตัวนี้ลูกตัวไหนพี่
KF31
ลูก KF31 โดยประมาณนี่4 เดือนป่ะ
4 เดือนกว่าละ
โดยประมาณ4 เดือนกว่าๆเนาะ นี่ก็ลูกงามคือกันนะครับพี่น้องลูก KF31
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดครบนะครับใบเกิดก็มีนะครับส่วนสูงนี่อยู่ที่ประมาณลูกมันนี่อยู่ที่ประมาณ125บวกนะครับเนาะโดยประมาณเนาะพี่เนาะ
แม่ติดสัตว์เทื่อนึงแล้ว
นี่เบิ่งโค่นหางลูกมันนะพี่น้องโค่นหางใหญ่โค่นหางเปีนะครับเครื่องเพศดำ
แม่ติดสัตว์
ลำแข้งลำขามันก็ดีเบิดสวยงามนะครับแม่มันเป็นสัตว์หรอบ่
เป็นสัตว์เทื่อนึงแล้ว
ได้ลูกจักโตกับแม่มันนี่
ลูกสองตัว
ได้ลูก2ตัวเนาะนะครับลูก KF31 นี่เป็นลูกตัวที่2นะครับพี่เปิดไว้หลายปานใดตัวนี้โคมนี่
เปิดได้75ครับ
เปิดไว้75นะครับ75,000 บาทแม่ลูกนะครับลูก KF31 นะครับผู้ใดหาอยู่ผู้ใดสนใจตำหนิมีว่ารับประกัน
รับประกันขาทกขาถอน
ตำหนิรับประกันขาทกขาถอนนะครับ
หางดอกคางสุดรับประกันเบิด
หางดอกคางสุดรับประกันนะครับแต่ว่าแม่มันเป็นลำปีน้อยๆเนาะหายแล้วเนาะนะครับ
มันเป็นแต่ช่วงปีกายเวลา
เป็นแต่ช่วงมันกำเริบใหม่ๆนะครับ
ช่วงแรกเวลา
เอานั่นพี่น้องลูกมันเด้อนั่นลูกมันสวยๆ KF31 นะครับนี่ เปิดไว้จักบาทครับพี่
ตัวเลข75,000
75,000 บาทนี่พี่น้อง 75,000 บาทลูก KF31 ก็ดูๆเนี่ยอย่าว่ากันนะครับผมงัวงามๆนี่แม่ไอ้ลูกมันนี่นะครับ ผู้ใดหาอยู่ผู้ใดสนใจนะครับโทรมาเบอร์ใดครับพี่
080
080
734
734
5116
5116พี่หยังครับพี่
จุน จุนจุน
พี่จุนเนาะอยู่ไสครับพี่นี่
อยู่ละเอียด
อยู่ร้อยเอ็ดนะครับเอาโอเคขอบคุณหลายๆครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับผู้ใดสนใจนะครับพี่น้องโทรมาสอบถามเพิ่น เอาไปต่อตัวต่อไปนะครับผม
สวัสดีจ้า
หวัดดีครับหวัดดีครับนี่นายห้อยใหญ่เฮาคือกันละตัวนี้ก็ได้มาเบิ่งของแม่เพิ่นเด้อ
จ้าให้จักบาทลูก
นะครับ เพิ่นกำลังต่อรองตัวพุ่นอยู่พุ่นงัวหูงัวบาซินนะครับพุ่น
เอิ้น 35ต่อรองกันได้
ฮินดูบาซินนะครับ เอามาเบิ่งชาโลเล่ตัวนี้นะครับผมนี่
จ้า
ตัวนี้แม่สาวบ่แม่ เอามาเบิ่งชาโลเล่ตัวนี้นะครับตัวนี้ท้องบ่แม่ชาโลเล่ตัวนี้
ถ้าเราเนี่ยอันท้องว่างเบิด
ท้องว่างเบิดเป็นบ่ ตัวนี้ขายจักบาทแม่นี่
อัน34,000
ตัวนี้ราคา 34,000 บาทนะพี่น้องนี่ หนาๆนะครับส่วนสูงนี่สูงประมาณ130นะครับแข้งขาดีรับประกันตำหนิเลย
จ้ารับประกันตำนี้
นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเกือกขี่จังหน่อยเนาะแม่เนาะล่างเอา
พ่อแม่จื้นคัก
มันจืดเพิ่นว่านะครับงัว ช่วงหน้าฝนนะครับผม เอาเบิ่งหน้าตาก่อนราคาเกษตรกรนะครับผู้ใดหาเป็น
จ้า
ไปเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับ 34,000 บาทนะครับตัวนี้ นะครับท้องว่างนะครับท้องว่างตัวนี้ชาโลเล่นะครับ
ชาโลเล่ทอง
ชาโลเล่สายขุนผู้ใดหาอยู่เด้อ 34,000 บาทต่อรองได้นะครับเอาไปเบิ่งอีกตัวนั้นแม่
จ้า ตัวนั้น29
ตัวนี้29บ่
แม่น
เอาผู้ใดหาอยู่ตัวนี้ราคาถือลงมาอีกนะครับ 29,000 บาทนะครับผม ส่วนสูงเพิ่นนี่อยู่ที่ประมาณ135นี่ละแข้งขาดีบ่แม่
แข้งขาดี
แข้งขาดีรับประกันนะครับ29,000นะครับ 29,000พี่น้องงัวแม่นะครับท้องว่างเบิดนะครับตัวนี้เคยมีลูกไหมล่ะวะแม่ ตัวนี้งัวลูกสองสิมานะครับผม ผู้ใดหาอยู่ผู้ใดสนใจนะครับรับประกันตำหนินะครับ 29,000 บาทซื้อไปเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับผมนี่ ทายพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ 29,000เอาพอซื้อนะครับพี่น้องพอซื้อนะครับเอาไปขุนเป็นเนื้องัวเนื้อต่อไปนะครับเอาไปผสมเอานะครับท้องว่างอยู่ เอา ตัวไหนอีกแม่บัดนี้
อีนั่งลูกแดงนี่ละ
ตัวใหญ่นี่บ่
แม่นค่ะ
แม่ลูกบ่
อันขายลูกมันไปเลยเด้ตัวเจ้าตัวข่อยนั่น
อ๋อ หวัดดีครับพ่อหวัดดีครับพ่อ นครตะลอนวัว <laughs> พี่ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ เอาเบิ่งตัวนี้ก่อนตัวนี้แม่ขายจักบาท 35,000 บาทพี่น้องงัวสีขาวนะครับขาวโบดเนาะตัวนี้เนาะนะครับส่วนสูงนี่อยู่ที่ประมาณ155พุ่นละนี่ได้ลูกจักโตแล้วแม่ตัวนี้
ลูกสองตัวสามตัว
งัวประมาณลูก3โตนะครับ อ้าวแข้งขาทุกอย่างแม่รับประกันตำหนิเนาะ
ตำนี้ประกันตำนี้
ประกันสุยาง
จ้า
ประกันตำหนิสุยางเอาโค้งสร้างใหญ่ๆพี่น้อง30,000เท่าไหร่ก็
35,000
35,000 บาทเดี๋ยวท้ายรอบๆไปเบิ่งก่อนพี่น้อง35,000นี่ต่อรองกันได้อีกนะครับ แต่ว่าหางยาวเกือบจดพื้นพี่น้องนี่นะครับลำแข้งลำขามันยาวลงสวงนะครับ เอา35,000 บาท ผู้ใดหาอยู่ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ35,000
จ้า
นี่ต่อรองกันได้โค้งใหญ่ๆนะครับสีขาวเอาเบิ่งตัวต่อไปอีก ตัวนี้ก็30,000คือกัน
35,000คือกัน
ตัวนี้ก็35,000คือกันสไตล์ฮินดูบาซินนะครับ
ดูบาซิน
ตัวนี้เบิ่งเด้อฮินดูบาซินนะครับ สีขาวโบดนะครับ นี่เครื่องโบดเป็นครบเครื่องคือกัน ลำแข้งลำขาก็ ดีเบิดนะครับรับประกันคือกันเนาะว่าสไตล์ใหญ่ๆนะครับผมตัวนี้ตำหนิมีหยังบ่แม่
ตำนี้มีคออ่อนหน่อย
คออ่อนเนาะเขาเอิ้นขาสิงบ่
ๆคอสิง
คอสิงนะครับสองข้างนะครับผมนะครับนอกนั้นก็บ่มีหยังนะครับ เพราะว่างัวสไตล์โค้งสร้างใหญ่ๆนะครับมีคอสิงสองข้างตัวนี้เปิด35คือกันนะครับฮินดูบาซิน เอาผู้ใดสนใจโทรมาหรือมีอีกไหมมีอีกบ่ ยังบ่เบิดนะครับยังบ่เบิด แม่เอามาหลายแห้งมื้อนี้
หลายแห้ง
หลายแห้ง
ตัวนี้แหละค่ะ25,000
ตัวนี้บ่25,000เอา งัวแม่เพิ่นเอามาหลายนะครับตัวนี้เพิ่นเปิดราคาไว้ที่25,000 บาทนะครับผม ออกงัวสีออก สีนวลๆนะครับสีนวลๆนี่ตัวนี้งัวแม่นะครับงัวแม่สาวราคาบ่แพงนะครับราคาเกษตรกรผู้ใดสิหาไปเลี้ยงนี่ราคา25,000นี่ต่อรองลงมาได้อีกนะครับนี่ตัวนี้ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ135พุ่นละนี่นะครับลำแข้งลำขายาวลงสวงเลยนะครับแต่ว่าคันเป็นสีน้ำตาลแดงนี่แม่เพิ่นสิห้องประมาณ45,000พุ่นละนี่เนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
<laughs> งัวมันแตกต่างสีซื่อๆนะครับราคามันก็เลยถูกลงนะครับ25,000 บาทพี่น้องงัวงามๆคือกันนะครับแต่ว่าบ่แม่นสีแดงแค่นั้นเองนะครับตัวนี้ออกสีนวลนะครับเอาตัวต่อไปแม่
ตัวแดงตัวแดง
ตัวแดงคุณบ่
แม่น
ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็งัวแม่สาวบ่
แม่สาวหน่อย
แม่สาวน้อยนะครับนี่ตัวสีแดงสีนาคนี่หน้าตานี่นะครับผม นะครับหน้าตาดีลำคิงดีเพิ่นว่าตัวนี้มีตำหนิบ่แม่
คนนี้ตำนี้
ตำหนิทกถอนไม่มีสวงสุดสวงส้ม
มีอยู่ครับตำนี้
ตำหนิว่า
งาม
ตำหนิว่างามแม่นบ่
ถือใจแม่
เอาตัวนี้เพิ่นว่าตำหนิมีแต่งามนะครับผมขายจากบาทแม่
25,500
25,500นะครับผู้ใดสนใจเด้องัวตัวนี้นะครับสีออกน้ำตาลคือกันแหละแต่ว่ามันเห็นสิมีหน้าปนเนาะนะครับเครื่องครบคือกันหน้าตาดีนะครับผมส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ125ถึง130นะครับแข้งขาทุกอย่างเพิ่นก็รับประกันให้คือกันเอาเข้าห่มแล้ววันนี้ถามเบอร์โทรเลย
084
ผู้ใดสนใจโทรมาหาแม่เพิ่นเด้อ084
516
516
2219
2219 แม่หยังครับแม่
แม่นางหวยเพิง
แม่นางห้วยเพิงนะครับโอเคแม่ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณเลย
ลมส่วนจะว่ากัน บ่ตกมือเนี่ยยกไปไหม
มาต่อกันครับพี่น้องมาต่อกันนะครับมาเบิงหวัดดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
หวัดดีครับนี่มาเบิงงัวงามๆของนายห้อยรูปหล่อนะครับนี่รุ่นใหญ่แล้วล่ะแต่ว่าก็หน้าตาดี <laughs> เมียซีลูกหานะครับ
บ่ละบ่ละอย่าบอกกัน
<laughs> บ่เหรียญซื่อๆเด้อพ่อเด้อ เอามาเบิ่งนะครับสไตล์โคมนี่นะครับพี่น้องนี่โคมงามๆนะครับ
แม่ลูกครับลูกแรกแล้วก็แม่ก็ต้องสิเขา6 เดือนแล้ว
แม่ลูกลูกแรกนะครับแม่ท้องสิเข้า6 เดือนแล้วแต่ว่าลูกมันนี่ลูกมันจักปีแล้วพ่อนี่
ฮะ
ลูกมันจักเดือนจักปี
ไม่ได้ไปค้นขวบหรอกครับ
ลูกมันสิเข้าปีนึงแล้วนะครับนี่
มีมาทั้งหน้าทั้งหน้า
สิเข้าปีนึงแล้วพี่น้องนี่ขี่โชว์เลย
ไปมีหลอดครับตรวจเรียบร้อย
ลูกมันนี่มีใบเกิดบ่
พอครับพี่ตะเมีย
อ๋อมีแต่ใบของแม่เนาะ เอาพี่น้องเดี๋ยวสิเบิ่ง รายละเอียดของแม่มันก่อนนี่
สิเขา6 เดือนแล้ว
เอาตัวนี้เพิ่น ผสมสติงเล่ไว้นะครับพี่น้องนี่รายละเอียดนะครับใบผสมสติงเล่ไว้ ตั้งแต่วันที่20 กุมภาพันธ์65นะครับกำหนดคลอดนี่2 ธันวา 65คือกันนะครับ ตัวนี้รับประกันท้องคือกัน
รับประกันครับ
ตัวนี้เอาใบไว้ก่อน
ตรวจผ่านแล้วครับตรวจแล้ว
ตรวจแล้วเรียบร้อยนะครับเอาอธิบายแม่มันก่อน
แม้ตรวจด้วยมือก็เห็นแล้วครับตรวจด้วยสัมผัส
แม่มันนี่นั่นลูกมันตัวแรกนะครับนี่ลูกมันตัวแรกนะครับ สวยคือกัน แต่ว่าในท้องนี่ผสมสติงเล่ไว้นะครับรับประกันท้องรับประกันม่านนะครับผม ส่วนสูงของแม่นี่อยู่ที่ประมาณ155นะครับผม แข้งขาดีนะพ่อเนาะ
ครับผมครับประกันให้ครับ
แข้งขาดีประกันขาทกขาถอนสวงสุดสวงส้มรับประกันให้ตัวนี้แม่มันนี่สีน้ำตาลแดงเข้มสวยๆนะครับผมนี่งามนะครับคมใหญ่เลยล่ะนะครับ ได้ลูกดีนะครับลูกตัวที่2ผสมไว้เรียบร้อยนะครับ แข้งขาทุกอย่างรับประกันเบิดนะครับ นี่ทายเบิ้งโค่นหางพี่น้อง เอาเบิ้งโค่นหางใหญ่ๆ เครื่องเพศดำๆนะครับลำแข้งลำขาสวยงามนะครับ ยังสดอยู่สำหรับแม่มันเนี่ยนะครับผม ได้หนาได้เงี้ยวได้ใหญ่นะครับสูงได้การนะครับหูกระทบสวยๆนะครับนี่เด้อนะครับลูกกำลังเลี้ยหูแม่อยู่นี่ละนะครับ เอามาเบิ่งลูกมันแน่บัดนี้ ลูกมันนี่งัวประมาณปีหนึ่งนะครับ
ต้นขวบเลยครับ
ประมาณชนขวบนะครับตัวนี้เครื่องครบคือกันเนาะสีน้ำตาลแดงนะครับ
ครับครบครบ ครับ
สีน้ำตาลแดงสวยๆคือกันนะครับพี่น้องนี่นะครับแข้งขาทุกอย่างของลูกมันตัวนี้ก็รับประกันคือกันนะครับ รับประกันความสวยนะครับรับประกันตำหนิทุกอย่าง นะครับนี่เด้อทายให้เบิ่งพี่น้องนี่ ยืนสวยๆนะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผม เอาทายให้เบิ่งนะครับโคมนี่เปิดหลายไปไหนครับพ่อ
13ครับผม
เปิด13เอาราคา 130,000 บาทพี่น้อง
ครับต่อรองหน่อยน้อยเลย
ต่อรองได้นะครับผมนี่งามอีหลีนะครับสำหรับลูกมันก็งามนะครับแม่มันก็โค้งสร้างใหญ่ๆสีน้ำตาลแดงคือกัน ตำหนินี่รับประกันทั้งแม่ทั้งลูก
ครับผม
นะครับแล้วก็รับประกันท้องพร้อมนะครับซื้อ2ได้3ราคา 130,000 บาทต่อรองได้นะครับผมสำหรับโคมนี่เด้อผู้ใดหาอยู่ ราคานี่ก็ถือว่าบ่แพงนะพ่อเนาะ
ครับผมแพงครับ
ราคาเกษตรกรต่อรองได้อีกต่างหาก
กันเองสัมผัสได้ครับผม
สัมผัสได้เพราะว่าซื้อ2ตัวได้3ตัวนะครับผม คนไทยก็อยากได้คือกันละแต่ว่าเงินบ่พอนะครับผม <laughs> ไว้โอกาสหน้า นะครับ เอาผู้ใดหาอยู่นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจซื้อ2ได้3รับประกันมีใบมีหลอดครบนะครับตรวจท้อง
ถือครับเป็นว่าคมนี่แหละครับถือครับเป็นว่าคมนี่แหละ
ถือเป็นบ่พ่อ
ครับถือ
เอาถึกๆนะครับนี่ถึกๆ 130,000 บาทนะครับต่อรองลงได้อีกต่างหาก
ครับครับผมต่อรองเลยครับ
เอาคันผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ใดครับผม เอาหาผู้ก่อนพ่อหาผู้ก่อน นะครับ
0933
ผู้ใดสนใจโทรมา 0933
8933
8933
79ครับ
79
ครับผม
ซื้อจังไหนครับผม
ห้อยคมวัวงาม
พ่อคมนายห้อยคมงัวงามนะครับกันสิเอิ้นพ่อก็ยังบ่ทันเฒ่าเนาะอย่าสิเครียดให้กันเด้อ
โอ้เรื่องก็สิว่าจะได้ละครับ
<laughs> เอาพ่อคมงัวงามนะครับมาจากไสครับพ่อนี่
เออจะได้ก็ได้เมื่อแล้ว มาจากภูทองครับ
มาจากโพนทอง101นะครับผมส่วนเราแต่งตัวว่ามันค่าบ่อยสมัยเก่านะครับ เอาโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ เป็นไฮไลท์เนาะเว้ากันม่วนๆนะครับผมผู้ใดหาอยู่พี่น้องงัว 130,000 บาทนี่ลูกมันแห่งกะสวยแห่งแต่สวยนะครับลูกมันนี่นะครับแม่มันก็สวยคือกันนะครับนี่ หาอยู่ก็โทรเข้ามา
เกือกที่สวนในสนาม
ถูกที่สุดแล้วมันบ่ในสนามนี่ เอาโทรเข้ามาพ่อเพิ่นบอกว่าถูกที่สุดในสนามเพิ่นว่านะครับ
นารุ่นนาเลี้ยงครับสำหรับ
นารุ่นนาเลี้ยงเนาะ
คนที่จะไป เป็นแม่บล็อก
เอาไปเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์สบายๆเลย
ลูกกับพ่อหลนก็จะได้ทับแล้วนี่ลูกก็ได้
แม่นบ่ลูกมันก็เริ่มสิเป็นสาวแล้วนะครับ
ครับครับ
เอาโอเคพ่อขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้
ครับผม
ผู้ใดเบิ่งอยู่ทั้งบ้านนายห้อยใดเบิ่งอยู่ทั้งบ้านก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามต่อรองได้ตามเบอร์โทรของนายห้อยแต่ละคนที่เพิ่นให้ไว้นะครับแล้วก็สอบถามต่อรองกันเอาโทรเข้ามาซื้อขายกันนะครับตำหนิแวดล้อมทุกอย่างถามนายห้อยเพิ่นให้แน่ใจนะครับจังสิบ่มีปัญหากันภายหลังนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ